ผมติดริมโฟไปแล้วก็ประมาณ ช่วงฤดูกรีดที่แล้วเนี่ยมันกลางกลางฤดูนะผมผมกรีดอยู่ประมาณสามเดือนสามเดือนเศษๆนิดหน่อย นะครับ ปรากฏว่าผลผลิตมัน มันแตกต่างกันเยอะผมอยากบอกอย่างนี้ว่านอกจากผลผลิตเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ย มัน ไอ้ที่เขาบอกเพิ่มมาสามเท่าห้าเท่าอะไรเนี่ยผมก็ว่ามันก็อยู่ในในเกณฑ์ประมาณนั้นนี่ผมกำลังจะรวบรวมตัวเลขครั้งสุดท้ายอยู่ว่า ว่าจริงๆมันเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ แต่ที่ชัดเจนที่สุดมันไม่น่าจะน้อยกว่าสามเท่าตัวที่ที่ที่จะปกตินะผมก็มาดูถึงว่าเอ๊ะ ผลกระทบเป็นยังไงมันก็ยังไม่เกิดอะไรขึ้นนะก็ยังยังปกติก็เรียกว่าสิบห้าวันเขาก็รับเงินนะแน่ๆก็คืออยู่ในเกณฑ์ห้าหมื่น บางงวดก็ถึงหกหมื่นอย่างเงี้ย ก็ถือว่ารายได้เขาเขาเพิ่มขึ้น ซึ่งทั้งผมก็เพิ่มคนกรีดก็เพิ่ม มันมันก็น่าอยู่ในในขั้นที่น่าจะพึงพอใจ แต่ที่เห็นชัดเจนนอกจากได้เงินเพิ่มแล้วอะพอเราติดริมโฟแล้วเนี่ยหน้ากรีดยางเราใช้เพียงประมาณสี่นิ้ว ซึ่งจริงๆไอ้ยางแปลงที่ผมทดลองนะผมกล่าวว่าอีกไม่เกินสองหรือสามปีผมจะต้องโค่นแล้วจะปลูกใหม่แล้ว แต่พอเอาตัวนี้มาผมก็คิดว่า ถ้าหากว่าไม่มีผลกระทบอะไร แล้วก็มันเป็นอย่างที่เขายืนยันว่าเขากรีดมาแล้วหกเจ็ดปีแล้วไม่มีผลกระทบ ผมก็กล่าวว่าไอ้แทนที่สองสามปีผมจะโค่นเนี่ยอาจจะเป็นถึงสิบปีหรือสิบห้าปีเพราะหน้ากรีดนิดเดียว ใช่ไหมฮะมัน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 ใช้หน้ากรีดน้อยมาก แต่ผลผลิตมันได้มาเพิ่มขึ้นทั้งนั้นที่เดิมหน้ากรีดมันยาวต้อง ต้องเป็นสิบกว่านิ้วอย่างเงี้ยนะแต่เดี๋ยวนี้หน้ากรีดมันเพียงสี่นิ้วห้านิ้วเนี่ย เพราะฉะนั้น ไอ้ความสิ้นเปลืองเปลือกเนี่ยมันมันจะ น้อยลงไปหลายเท่าตัวนะ ผมก็เลยเชื่อว่าอายุการกรีดมันต้องยืดไปได้แน่ถ้าไม่มีผลกระทบ เพราะฉะนั้นตัวนี้คือตัวหนึ่งซึ่งแทนที่เราจะต้องโค่นแล้วปลูกใหม่อีกหกเจ็ดปีถึงจะมากรีดได้เนี่ย มันกลายเป็นว่าเราเรายังไม่ต้องโค่นนะเรายังสามารถเก็บเกี่ยวน้ำยางได้ต่อไปอีก อีกยาวนานนะ
เวลากรีด พอเดิมทีมันจะกรีดหน้ายาว แล้วมันจะได้ผลผลิตน้อย พอทำตรงนี้ครับ มันได้ผลผลิตเพิ่มแต่ว่า หน้าที่เรากรีดอะมันประหยัดขึ้น ตัวเฉลี่ยแล้วมันดีกว่า ดีกว่าที่ว่าทำอยู่เดิม ใช้เวลาสามสิบวันเหมือนกันใช่ไหม ตรงนั้นสามสามสิบวันใช้เวลากรีดยี่สิบวันตรงนี้สามสิบวันใช้เวลากรีดสิบวัน อีกยี่สิบวันนี่เหลือเหลือเวลาเราเอาไปทำอื่นได้ แต่เมื่อก่อนมันก็ต้องใช้เวลามาก มันมันกรีดมากแต่ช่วงของริมโฟนี่คือว่ากรีดหนึ่งวันพักสอง พักสองนี่ ผมระยะยาวผมคิดว่าต้นคงจะไม่เสีย
ยางยางที่สวน มันต้นแก่ประมาณสามสิบปีแล้วเนาะ แล้วเวลากรีดนี่ มันออกดีมาก ที่สวนทำสี่ร้อยต้น ปกติจะออกประมาณยี่สิบไม่เกินยี่ห้า แต่ทำอันนี้แล้วได้ร้อยกว่า
ครั้งแรกคิดว่าสูงแต่พอทำไปแล้วก็ คือว่า คุ้มค่า คุ้มค่าคือลงทุนไปอ่ะพอสามมีดหรือว่า สามสามมีดคิดว่าสามมีดครั้งอ่ะ เท่าที่อัด ริมโฟไปหนึ่งครั้งค่ะก็เกือบจะทุนคืนแต่แต่วันนั้นที่ที่เกือบที่ว่าเกือบจะคืนก็คือว่า ยางนี่มันมันคือยางพันหกศูนย์นี่ มันก็งามมันต้นมันอ่อนหน่อยมันก็ช้าหน่อยนะแต่ว่า กาวมีกาวมีคืนทุนค่ะ คุ้มค่าและน้ำยางออกเยอะขายขายก็ ครั้งละมันก็ เคยจากได้จากสิบแผ่นครั้งแรกที่ทำอ่ะ ที่ยังไม่ทำสิบแผ่น พอตัดมีดแรกห้าสิบ ค่ะ คิดว่าคุ้ม